สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีธนูลัคนาธนู สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครูสามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ก็ประกาศโปรโมชั่นนะครับในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ตั้งแต่วันที่ เก้า ถึงวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่วันนี้วันที่ สิบเอ็ด แล้วครับแต่จะลงคลิปหรือคุณได้ดูเนี่ยคือวันที่ สิบสองเหลือเวลาอีกประมาณสัปดาห์เดียวเองนะครับยังไงก็รีบกันด้วยนะครับเพราะว่า มาก่อนได้ก่อนถ้าไป ออกันอยู่ในวันที่ ยี่สิบ ถ้าเผื่อผมรับคิวไม่ได้ตกไปวันที่ สิบเอ็ด ก็จะไม่ได้คิวนะครับเข้าใจไหมอ่าประมาณนี้นะต้องรีบกันหน่อยทีนี้ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดาวพฤหัสบดีโคจรย้ายราศีนะครับจากราศีมีนภพพันธุได้ตำแหน่งเกษตรเข้าสู่ราศีเมษภพปุตตะได้ตำแหน่งราชาโชคแปลว่าดาวพฤหัสบดีอยู่สองตำแหน่งนี้จะได้ ตำแหน่งทั้งคู่นะครับดีทั้งคู่แต่ตำแหน่งนี้จะดีกว่านะครับโอเคดาวพฤหัสบดีมาจากเจ้าเรือนตนุก็คือราศีธนูนะครับอยู่ตรงนี้นะลัคนานะราศีเกิดทีนี้ตนุไปสู่เรือนพันธุเนี่ยนะครับณปัจจุบันนี้นะยังยังไม่ใช่ยังไม่ยังไม่ใช่เมษายนนะครับก็ได้ตนุพันธุแปลว่าตัวตนมีความมั่นคงมีความเข้มแข็งมีความ ได้เปรียบผู้อื่นคือคำว่าพันธุหมายถึงความมั่นคงอะนะครับหมายถึงอสังหาตัวเราอาจจะได้อยากได้อสังหาตัวเราอยากมีครอบครัวนะครับและมันก็มีได้ด้วยนะแต่มันถึงโค้งสุดท้ายแล้วครับบอกไว้เลยเพราะดาวพฤหัสบดีกำลังจะย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษภพปุตตะเนาะ คืออย่างนี้ เราไม่เคยพูดกันเนาะว่าดาวพฤหัสบดีย้ายเมื่อไหร่ ผมพูดแต่บอกว่าหลังสงกรานต์หลังสงกรานต์คือผมไม่รู้จริงๆนะตอนนั้นนะนะครับแต่ว่าเราจะทำคลิปเราก็ต้องไปดูใช่ไหมครับก็ดูแหละว่าดาวพฤหัสบดีจะย้ายวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับให้เราจดไว้เลยอย่า memory นะเพราะบางทีมันอาจจะเพี้ยนนะครับเอาไปว่าแล้วแต่นะใครใครจดยังไงหรือจะยังไงก็ได้นะครับแต่เอาเป็นว่าถ้าพลาดมาแล้วก็ช่วยไม่ได้เพราะบอกแล้วว่าต้องจดนะครับคือดาวพฤหัสบดีนะครับจะย้ายมาที่อีกทวนอีกครั้งหนึ่งนะ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ จะอยู่ไปหนึ่งปีตั้งแต่ส่งหลังสงกรานต์ถึงเมษายนปีหน้าแต่ผมยังไม่รู้ไงว่า ดาวพฤหัสบดีจะอยู่ยังไงจะย้ายเมื่อไหร่อะไรประมาณนี้ครับแต่เอาเป็นว่าส่งถึงถึงประมาณเมษายนปีหน้าแล้วกันเนาะหนึ่งปีเต็มนี้นะครับ ทีนี้ ดาวราหูอยู่ในเรือน เมษเนี่ยนะครับภพปุตตะเนี่ยมันก็ดีสิแต่มันเจอกับดาวราหูมันได้ตำแหน่งราชาโชคแปลว่ามีคนนิยมมีคน อ่าคือมีเสน่ห์พูดง่ายแต่มันอยู่ในเรือนปุตตะรู้ไหมปุตตะแปลว่าอะไรบ้างปุตตะแปลว่าเล็กๆเรื่อยๆใหม่ๆเอ่อเป็นการเริ่มต้นเป็นการลงทุนแล้วก็เป็นความเสี่ยงด้วยรวมถึงกิ๊กด้วยนะครับถ้าเป็นความรักมันถึงกิ๊กดังนั้นเนี่ยคุณกำลังตนุปุตตะหมายถึงมีแล้วมีอีกอยากได้แล้วอยากได้อีกปุตตะมันหมายถึงภาวะอารมณ์หมายถึงความสมหวังดังนั้นเนี่ยคนทุกคนถ้าชอบถ้าอยากได้อย่างเช่นบางคนอยากมีเมียเด็กบางคนอยากได้แฟนเด็กเนี่ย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  เข้าใจหรือยังนะครับก็มันจะเกี่ยวข้องกับเรือนปุตตะทั้งหมดเพราะปุตตะแปลว่าเล็กๆเรื่อยๆใหม่ๆเห็นหรือยังก็แปลว่ามีแล้วมีอีกเนี่ยก็คือใหม่ถูกปะอ่านะครับดังนั้นคนราศีธนูจะเนื้อหอมมากมายเลยเพราะอะไรครับดาวพฤหัสบดีได้ตำแหน่งราชาโชคใช่ไหมดาวราหูได้ตำแหน่งเทวีโชคคุณเอ๋ยฟังเลย คือพวกนี้ว่าทั้งราชาโชคทั้งเทวีโชคแล้วคุณจะเอาเสน่ห์ไปไว้ที่ไหนอีกนะครับมันล้นเหลือเลยนะครับอ่าประมาณนี้ และปุตตะแปลว่านิยมชมชอบ อ่าผมอยากมีดาวพฤหัสบดีเลยเนี่ยนะครับอยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยนะครับหมายถึงในดวงชะตานะอ่าหมายถึงว่าเป็นอาจารย์จะบอกว่าเป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไป อ่าอาจารย์ผมบอกอย่างนี้เลยก็จริงครับไปที่ไหนคนก็ตอบรับดีมากเลยก็ตรงคุณก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันดังนั้นพอคุณมีเสน่ห์ปุ๊บก็มีคนชอบไง ถูกปะอะไรประมาณนี้นะครับดังนั้นเนี่ยระวังจะมีหลักซ้อนขึ้นมานะครับแต่ผมยังเป็นคนมั่นคงในจิตใจไงคือแบบ ถ้าไม่ดีไม่เอาเป็นคนเลือกเยอะเลือกมากนะครับป่านนี้ก็ยังไม่มีเพราะว่าเป็นคนเลือกเยอะจริงๆนะครับแล้วเราก็ชอบ introvert ไงอยู่แต่กับบ้าน สันโดษอยู่ที่บ้านเป็นคนรักบ้านรักครอบครัวอยู่ตรงเนี้ยก็เลยไม่ค่อยมีคู่ครับก็คือพูดง่ายๆว่ายังไม่มีคู่เลยอะไรประมาณเนี้ยครับเออแต่ผมก็รู้ตัวว่าผมเป็นคนเลือกเยอะแต่บางคนเนี่ยไม่รู้ตัวว่าทำไมทำไมแฟนไม่รักทำไมมีแฟนแล้วแฟนหายไปหรือแฟนเลิกอะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยพวกนี้จะไม่รู้นะครับเพราะว่าวิชาโหราศาสตร์มันดูได้ไงแต่ว่าเขาอาจจะไม่เข้าใจอะไรประมาณนี้เพราะว่ามันก็ต้องแก้ด้วยวิชาโหราศาสตร์นี่แหละถูกป่ะครับเราจะไปรู้ใจเขาได้ไงแต่โหราศาสตร์รู้ได้ไงเข้าใจหรือยังครับอืมเขาเป็นดวงยังไงเขามี เขาเจ้าชู้ไหมอะไรเงี้ยมันก็ดูได้อะไรประมาณนี้ครับอืม แต่ถามว่าถ้ามนุษย์เจอกันเนี่ยรู้ได้ไหมว่าเขาเจ้าชู้ ถ้ายังไม่ศึกษาดูใจกันเป็นนานๆน่ะไม่มีทางรู้ครับมีวิชาเดียวก็นี่แหละที่พวกคุณวิ่งเข้าหากันเนี่ยก็เพราะว่ามันเป็นจุดที่รู้เกินมนุษย์มนาเข้าใจไหมครับประมาณนี้แต่ได้จากสถิติไม่ใช่ไสยศาสตร์เนาะโอเค ทีนี้เรามาดูต่อดาวพฤหัสบดีมาจากเจ้าเรือนพันธุใช่ไหมพันธุปุตตะแปลว่าคุณจะได้บ้านใหม่จะได้ครอบครัวใหม่นะครับคำว่าครอบครัวใหม่แปลว่าใครที่ร้าวฉานกันจะแตกแยก เลิกลากันไปเพราะดาวราหูมาจากเจ้าเรือน สาชะใช่ไหมครับสาชะปุตตะหมายถึงจะได้คนใหม่ ได้สาชะคือคนสาชะคือเพื่อนสาชะคือสังคมจะได้เพื่อนหรือสังคมใหม่ดังนั้นเนี่ยก็แปลว่าคนเก่าจะต้องออกไปไงถูกปะประมาณนี้นะครับดังนั้นเนี่ยก็คุณจะได้ครอบครัวใหม่จะได้ คนเพิ่มอืมคนเพิ่มในที่นี้เป็นเพื่อนก็ได้เป็นกิ๊กเป็นแฟนหมายถึงกิ๊กใหม่ก็ได้นะครับระวังดีๆเพราะจะเกิดเรื่องร้าวฉานกันเกิดขึ้นเพราะอะไรครับพระหัสการดาวราหูเป็นคู่พระคู่โจรเนอร์หมายถึงจะเกิดการขัดแย้งกันแล้วก็จะดีขึ้นภายหลังหมายความว่าอาจจะต้องเลิกก่อนนะถึงจะดีขึ้นเพราะว่าถ้ามันคาราคาซังมันก็เดือดร้อนวุ่นวายถูกไหมครับก็เลยตัดใจเลิกไปเลยแล้วก็มีใหม่นะครับหรือเลือกคนใหม่เลยอะไรประมาณนี้แต่ในทางโหราศาสตร์เขาห้ามพูดพวกประเภทนี้นะครับแต่ผมไม่ได้พูดกับใครไงเข้าใจไหมครับผมไม่ได้ผมไม่ได้ดูดวงคุณไงอ่านะครับแต่ผมแค่บอกภาพรวม นะครับภาพรวมเท่านั้นนะครับ รายเดือนเนี่ยคุณจะเอาไปหวังอะไรมากมายจะแม่นก็ได้จะไม่แม่นก็ได้ จะพูดถึงคุณก็ได้จะไม่พูดถึงคุณก็ได้เพราะไม่ได้เอ่ยชื่อไม่ได้เอาดวงใครมาขึ้นถูกป่ะครับอ่าอันนี้คือรายเดือนที่เราอ่านเท่านั้นเองนะคืออย่าซีเรียสนะพูดง่ายอย่าซีเรียสถ้ามันไม่ดีก็แปลว่ามันอาจจะดีก็ได้ในดวงชะตามันอาจจะไม่เป็นอย่างที่ผมพูดเพราะมันไม่ใช่ดวงเราก็จะยังอืมมันเหมือนเป็นดวงที่เด็กเกิดใหม่อ่ะพูดง่ายๆนะรายเดือนคือเด็กที่เกิดใหม่วันนั้นเลยอ่ะเข้าใจหรือยังอ่ะเดือนนั้นเลยอ่ะนะครับที่ผมพูดมาเนี่ยอืมประมาณนี้นะอืม ทีนี้ คือสมมติว่าใครจะรู้ว่าตัวเองจะคลอดลูกอ่ะเราจะรู้เลยว่าลูกเราอ่ะจะเป็นยังไงแล้วมาฟังก่อนที่จะคลอดนะครับเออเราต้องรู้ด้วยว่าเราคลอดเดือนไหนประมาณเนี้ยก็นิสัยจะเป็นอย่างนี้เลยครับที่ผมพูดมาทั้งหมดโอเคไหมดังนั้นเนี่ยมันเป็นเด็กแรกเกิดครับไม่ใช่ตัวเราดังนั้นจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติเข้าใจไหมอืม ทุกคนนะครับไม่ใช่ว่าแต่ผมคนเดียวนะทุกคนที่เป็นนักพยากรณ์เนี่ยเขา คือเข้าใจว่าอย่าอย่าไปซีเรียสมากเพราะบางคนเนี่ยถือสาเอาจริงเอาจังมากเกินไป เออมันต้องดวงฉันนี่แหละมันต้องฉันสิอย่างเงี้ยครับไม่ใช่นะอืมโอเค คือไม่มีนักพยากรณ์มานั่งบอกแบบนี้หรอกนะครับบอกเลย เออนี่ไม่ใช่ดวงคุณนะอะไรอย่างเงี้ยครับไม่มีใครมาบอกหรอกอืมบอกเลยก็ผมก็ไม่ได้บอกเสมอมาเนี่ยถูกไหมครับเพิ่งมาบอกคลิปนี้แล้วก็บอกราศีเดียวด้วยอ่าประมาณนี้นึกขึ้นได้ก็บอกครับทีนี้ดาวพฤหัสบดีกับดาวราหูเนี่ยมันเป็นดาวคู่เทพคู่มารนะ อ่ะ ปกติคู่พระคู่โจรแต่ผมจะเรียกคู่เทพคู่มารเพราะว่า พระฤหัสบดีหมายถึงเทพดาวราหูหมายถึงอสูรนะครับในทางฮินดูนะแต่ผมจะไม่ลงลึกเนาะเพราะว่ามันจะหมดเวลาก่อนเพราะว่าผมเคยพูดมาหลายๆคลิปแล้วนะครับ แต่ไม่ใช่คลิปเรานะเป็นคลิปของเมื่อกี้เมื่อกี้ก่อนที่จะมาเป็นคลิปเราอ่ะอืมทีนี้พระฤหัสบดีกับดาวราหูเนี่ยพอกุมกันในเรือนปุตตะก็คือหมายถึงว่าถ้าเรามีใหม่ปุ๊บมันขัดแย้งก่อนเพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลาครับแต่ผมขอไม่บอกเนาะเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับกิ๊กกักหรือจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยยังไม่บอกเวลาว่ามันจะดีขึ้นเมื่อไหร่นะครับแต่เอาเป็นว่าดีขึ้นปีนี้แหละพูดแค่นี้นะครับมันจะดีขึ้นปีนี้แต่ไม่บอกว่าเมื่อไหร่นะครับเพราะมันยังไม่ถึงเวลาที่ดาวราหูจะย้ายเข้าใจครับเดี๋ยวดาวดาวราหูย้ายเมื่อไหร่คุณก็จะได้ดูเองเข้าใจไหมครับอ่ะก็ติดตามกันไปแล้วกันว่าปีนี้แหละนะครับใบให้นิดนึงคือปลายปีนะครับอืมดาวราหูจะย้ายดังนั้นเนี่ยค่อยว่ากันทีนี้ดาวพฤหัสบดีเจอกับดาวราหูก็ขัดแย้งกันก่อนเนาะเรื่องเรื่องความชอบความชอบจะยังไม่สมหวังนะครับในช่วงแรกดังนั้นเนี่ยอย่าคาดหวัง ให้ไปคาดหวังในช่วงหลังปีอ่าปลายปีแล้วกันเพราะดาวราหูมาจากเดือนวินาศนะคุณคิดดูเอาขอโทษครับมาจากเดือนสาชะเนี่ยนะครับมัน คือดาวราหูเป็น อ่าเขาเรียกว่า ไม่ค่อยดีอ่ะเพราะว่ามันแปลว่าลุ่มหลงไงอ่าลุ่มหลงในสิ่งใหม่ๆนะครับมีเก่าแล้วจะเอาใหม่แล้วหลงคนใหม่ด้วยกลายเป็นว่ามันแตกแยกทางครอบครัวไหมถูกป่ะครับอ่าประมาณนี้เพราะว่าดาวเสาร์เข้าเรือนสาชาแล้วเห็นหรือยังมันแตกแยกกันแน่นอนเพราะดาวเสาร์แปลว่าทุกข์ทุกข์กับคนในเมื่อเลือกมาแล้วด้วยความแบบไม่รู้ไงคือแบบว่าเจอกันคุณก็ชอบเลยอะประทับใจง่ายนะครับราศีเมษเนี่ยประทับใจง่าย หมายถึงหมายถึงดาวอยู่ในราศีเมษนะอ่ะประทับใจง่ายดังนั้นเนี่ยก็จะเลือกคนง่ายๆมาพอเลือกมาปุ๊บมันไม่ได้ดั่งใจนะบอกเลยผิดหวังนะครับผิดหวังอย่างเดียวประมาณนี้เพราะดาวเสาร์เวียนกับดาวพฤหัสดาว ศุกร์ในเรือนอริเข้าใจหรือยังนะครับดังนั้นเนี่ยมันไม่สมหวังหรอกอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับคนใหม่ๆนะครับ แต่ว่าเป็นการทำสิ่งใหม่ได้ยกเว้นคนนะอืมเพราะมันมีดวงว่าคุณจะไปยุ่งกับคนใหม่ๆโอเคไหมอ่านะครับดังนั้นเนี่ย เราควรจะปล่อยผ่านไปก่อนคือหมายความว่าถ้าเราอยากมีใหม่ก็ต้องไปเลิกคนเก่าก่อนอย่าให้มันคาราคาซังนะครับเพราะมันเป็นการทำลายเขาเออแต่ถ้าคุณบอกว่า คือคือถามว่าบอกเลิกคนเก่ามันผิดไหมมันก็ไม่ผิดนะเพราะเราไม่ได้ชอบเขาแล้วแล้วเราอยากมีคนใหม่อ่ะอ่ามันเป็นวิธีเดียวที่แบบว่าเออจะต้องทำตามความถูกต้องเข้าใจคำว่าถูกต้องไหมครับอ่าแต่ว่านักพยากรณ์ก็ไม่ไม่ควรจะพูดแบบนี้หรอกนะครับว่าเออให้ไปเลิกกับคนเก่าก่อนนะค่อยไปคบคนใหม่แต่ว่ามันคือมันก็ดีอย่างเสียอย่างอะพูดง่ายเข้าใจไหมครับอ่าเพราะว่า ทำให้เขาไม่ต้องไปรับรู้ปัญหาของคุณคบกับคนใหม่อย่างเงี้ยเข้าใจหรือยังแฟนคุณเนี่ยดังนั้นเนี่ยเขาก็จะได้แบบว่าเออเลิกกันแล้วไม่มีสิทธิ์หึงหวงแล้วอย่างเงี้ยครับเข้าใจหรือยังประมาณเนี้ยก็คือหมายว่าโอเคก็ไม่ต้องมาสนใจกันอะไรประมาณเนี้ยดังนั้นเนี่ยก็คือต้องทำให้ถูกถ้าเผื่อไปมีซ้อนนี่แหละยิ่งกว่าเข้าใจไหมครับ เพราะว่า คุณก็จะอยู่จับปลาสองมือก็คือเสียทั้งคู่ประมาณนี้เข้าใจหรือยังเนาะดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ เพราะคุณบอกไว้เลยนะปัญหาเข้ามาเพราะคุณมีเสน่ห์เพราะมันมีทั้งราชาโชคและเทวีโชคครับอ่าและมีดาวราหูอยู่เนี่ยแปลว่าปิดบัง แปลว่าซ่อนเร้นก็ใช่ไหมครับอ่าเพราะมันเป็นการบังกันของดวงดาวถูกป่ะครับมันก็แสงไม่มีไงมันบังแสงกันอยู่แปลว่าเหมือนกับเราทำอะไรปกปิดลึกลับโดยที่คนอื่นไม่ทราบก็คือแอบมีอย่างเงี้ยครับเข้าใจหรือยังประมาณนี้ ก็ระวังดีๆเพราะสมัยนี้ก็ได้กันง่ายเกินไปนะเออดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ด้วยนะครับยังไงก็ พยายามอยู่ในถูกครรลองของธรรมแล้วกันเนาะสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้ากดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ